สำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้ผม จะมาพา ท่านผู้ชมนะครับ มาชมสวนฟักทองของผม หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมา เนื่องจากติดภารกิจงานเยอะเลยนะครับ ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วก็สำหรับท่านที่ ติดตามอยู่นะครับ ก็ ประมาณเดือนเศษๆนะครับ จากที่ ได้ให้ ทุกๆท่านได้ติดตามชมนะครับ ตอนนี้ก็ เลื้อยเต็มทุ่งไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ระยะที่ผมปลูกนี่เอาท่อน้ำว่าเลยนะครับ จากตำแหน่งจุดนี้นะครับ ไปนนก็4 เมตร แล้วก็จากหลุมแรกมาจนถึงหลุมที่2เนี่ยจะห่างกัน2 เมตร 2 เมตรนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ จะไม่มีที่เดินแล้ว <laughs> นะครับ แล้วก็ ลูกที่มันติดแล้วนะครับ ก็ซ่อนอยู่ข้างล่างนี้นะครับตัวเล็กๆ แล้วก็ สำหรับผึ้ง ก็พอมีบ้างนะครับที่ เช้าๆแล้วก็มี ตัวมิ้นนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ เขาก็จะเข้าไป กลิ้งตัวเขากับเกสรตัวผู้นะครับ เกิดดูดีๆจะมีอยู่ตัวนึงซ่อนอยู่ข้างล่างเนาะ และก็หลังจากนั้นพอเขา ได้เกสรตัวผู้แล้ว เขาก็จะบินไปนะครับ บินไปเดี๋ยวผมจะให้ดู สมมติว่าผึ้งตัวนี้แล้วกัน แล้วเขาก็จะมา กลิ้งไปกลิ้งมา กับเกสรตัวเมียนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ เกสรตัวผู้เนี่ยส่วนมากแล้วดอกเขาจะโชว์ ตัวเขาอยู่ข้างบน ดอกจะโชว์สูงขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะล่อ ให้แมลงจะได้มองเห็นไกลๆนะครับ หลังจากนั้นถ้าสังเกตอีกก็เกสรตัวเมียนะครับ เขาจะอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่างใบนะครับ สังเกตจะแบ่งกันคนละชั้นเลย แล้วก็ สำหรับ ตามที่ผมเคยเรียนให้ทราบแล้วนะครับ อันนี้เป็นเถาหลักนะครับเนาะเถาหลักหนึ่งเนี่ย มันก็จะมี ประมาณสัก2เกสรตัวเมียสัก2 3ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะออกช่วงปลายๆด้วย ช่วงแรกๆเนี่ยช่วงต้นๆของ ไอ้กอเลื้อยมาเรื่อยๆนะครับ สังเกตครับ เขาจะเป็นตัวผู้ก่อน ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้ออกมาเสร็จปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นค่อยมีตัวเมีย แล้วก็ถ้าท่านผู้ชม ลองสังเกตดู ที่ใกล้ๆอีก อันนี้มีไหมเอ่ยเดี๋ยวผมให้ดู ครับ นี่ครับ จากอันนี้เถานี้นะครับมีอยู่แล้ว1ดอก แล้วก็ยังตามมาที่นี่อีก เนี่ยนะครับ นะครับ เขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ทุกๆต้น อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า ผสมไปหรือยังอ้อผสมแล้วครับ สังเกตได้ง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าหน้าตาที่เขาผสมเสร็จ มัน จะมีเกสรตัวผู้นะครับ เกสรตัวผู้จะไปเกาะอยู่ที่ เกสรตัวเมียนะครับ อยู่ตรงตำแหน่งนั้น แล้วก็หลังจากที่เขาผสมเสร็จแล้ว ดอกเขาจะเหี่ยว นะครับ ดอกจะเหี่ยว แล้วก็ สิ่งที่ผมเจอปัญหาอยู่ตอนนี้คือ พอเขาผสมเสร็จปุ๊บ แล้วก็มันจะมี แมลงวันทองครับมาไข่ แล้วก็ทำให้ ผลเขาเน่า ผมจะหาตัวอย่าง สักลูกหนึ่งอันนี้เน่าไหมเอ่ย อันนี้ไอ้ลูกนี้ไม่เน่า สังเกตนะครับเทียบกับฝ่ามือของผมเนี่ย ลูกขนาดนี้แล้ว ประมาณน้ำเต้าแล้วนะครับ ก็เป็นห่วงเหลือเกิน ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิป ก็ ปีนี้คาดว่า น่าจะเป็นปีที่ประสบผลสำเร็จในด้านการ ผลิตฟักทองอีกปีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ปีที่แล้วนั้น ก็ใช้ระบบน้ำหยด ที่ได้เรียนหลายๆท่านไปแล้วนะครับ อันนี้ ไอ้เจ้าลูกเหลืองๆนี้ไม่ติดนะครับ อันนี้ไม่ติดแน่นอน นะครับดึงออกทิ้งไปเลย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นเถาเดียวกันนะครับ อันนั้นก็ไม่ติดซ่อนไว้อยู่นู่น เน่าไปแล้ว อันนี้เป็นเถาเดียวกัน อันนี้เถานี้ ติดมาหนึ่งลูก แล้วก็ เถานี้อันนี้ผสมไปแล้ว แล้วก็ดอกเขากลายเป็นสีน้ำตาล น่าจะติดครับลูกนี้ น่าจะติด แล้วก็มามีอีกลูกหนึ่ง ในแถวเดียวกัน นะครับเฉพาะ แถวนี้ลูกนี้น่าจะติดนะครับ สีก็ยังแปลกๆอยู่ แล้วถัดจากลูกเล็กที่มาปุ๊บมาแถวเดียวกันนะครับมีอีกลูกหนึ่ง นี่นะครับ ชมกันชัดๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมตั้งใจก็คือ ถ้าเกิดว่าแถวเนี้ยนะครับ ลูกนี้ติดแล้วเขามีลูกนี้อีก แล้ว